หวดแรงอุ๊งอิ๊งค่ะพาเศรษฐกิจล่มร้านอาหารสุดยื้อยอดขายตกหาบเร่แผงลอยยังไม่ไหวค่ะจ่อปิดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพจอีจันค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าสุดยื้อธุรกิจร้านอาหารท็อป สาม ปิดกิจการพุ่งนะหลังยอดขายตก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหาบเร่แผงลอยสตรีทฟู้ดนะค้าออนไลน์จ่อปิดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เส้นพิษเศรษฐกิจซึมนะซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าคนไทยมีกินมีใช้ช่วยพ่อมึงแล้วอย่าลืมช่วยคนไทยด้วยค่ะ ข้อมูลจากชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะคะรายงานข้อมูลช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเขาบอกว่าร้านอาหารเนี่ยเริ่มทยอยปิดตัวลงไปมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คาดว่าหากสถานการณ์ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือยังไม่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะเชื่อว่าปี หกเจ็ด ค่ะจะปิดตัวร้านอาหารเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะเพจอีจันได้โพสต์ข้อความบอกว่าสุดยื้อธุรกิจร้านอาหารท็อป สาม ปิดกิจการพุ่งค่ะหลังยอดขายตก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาบเร่แผงลอยสตรีทฟู้ดค้าออนไลน์จ่อปิดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เส้นพิษเศรษฐกิจซึมค่ะโดยในเว็บไซต์ของทางเพจอีจันนะมีรายละเอียดระบุบอกว่าตามที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะรายงานตัวเลขการปิดกิจการของธุรกิจไทย หก เดือนที่ผ่านมานะคะมีจำนวน หกพันสามสิบเก้า รายค่ะโดยธุรกิจภัตตาคารนะคะร้านอาหารติดอยู่ใน สาม อันดับนะธุรกิจปิดกิจการมากที่สุดค่ะเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจซบเซาจนทำให้ประชาชนระวังการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะธุรกิจที่ไหวเนี่ยก็ไปต่อนะแต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยก็คงล้มหายไปตามๆกันนั่นเองค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะจากการสำรวจสถานการณ์ธุรกิจนะร้านอาหารของผู้ประกอบการรายย่อยนะเช่นร้านอาหารขนาดเล็กสตรีทฟู้ดหาบเร่แผงลอยร้านค้าออนไลน์นะขณะนี้เนี่ยก็เจอภาวะเศรษฐกิจซบเซากดดันให้กำลังซื้อของภาคประชาชนเนี่ยหดตัวลงนั่นเองนะคะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการทำธุรกิจถึงขั้นปิดกิจการไปแล้วนะคะแล้วก็ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะปิดเพิ่มขึ้นนะหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นค่ะโดยนางธนิวรรณกุลมงคลนะนายกสมาคมภัตตาคารไทยค่ะได้เปิดเผยบอกว่าสถานการณ์ร้านอาหารช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยยอดขายเนี่ยช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยลดลงไปมากเลยนะคะหรือว่าลดลงราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในห้องแถวนะหรือว่าร้านค้าสตรีทฟู้ดส่วนใหญ่เนี่ยก็มีสภาพคล่องทางการเงินไม่มากนักนั่นเองค่ะเมื่อขาดทุนอย่างหนัก สาม เดือนติดต่อกันนะอาจอาจจะไม่สามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้นะแล้วก็ต้องปิดกิจการไปอีกทั้งไม่เพียงแต่ร้านอาหารที่มีหน้าร้านเท่านั้นนะคะที่ปิดกิจการ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมนะคะร้านอาหารบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะก็ปิดกิจการไปนับแสนรายเช่นเดียวกันนะคะแม้เข้าใจว่าเป็นช่วง low season ของธุรกิจร้านอาหารแต่ปีนี้เนี่ยยอดขายตกลงมากกว่าปกติค่ะจนผู้ประกอบการไปต่อไม่ไหวนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยการติดตามสถานการณ์อาการเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะยกเว้นบางจังหวัดค่ะเช่นจังหวัดภูเก็ตนะยังไปได้ดีขณะที่เชียงใหม่เนี่ยแม้จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะแต่ว่ายอดขายก็ซบเซานะรวมถึงน่านด้วยนะยอดขายตกลงไปมากพอสมควรค่ะสำหรับสาเหตุหลักก็มาจากด้านเศรษฐกิจนะตกต่ำนะถึงขั้นตกต่ำเลยนะก็วิกฤตพอสมควรนะรวมถึงธุรกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตลาดหุ้นก็ลดลงนะส่งผลกระทบต่อเนื่องในธุรกิจร้านอาหารนั่นเองค่ะก็ทำให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะซึ่งเขาบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงนั้นนะคะสี่ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะคะสี่ร้อยบาทเนี่ยประกาศใช้จะเป็นเรื่องที่ทำให้ทำร้ายธุรกิจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะถ้าเกิดขึ้นค่าแรงเนี่ยที่ประกาศไว้เนี่ยนะตามนโยบายของเขาเนี่ยถ้าขึ้นค่าแรงสี่ร้อยเนี่ยนะก็จะทำให้แบบเหมือนไปซ้ำเติมธุรกิจนะจนนำไปสู่การตัดสินใจปิดกิจการได้นะหรือว่าการลดสเกลธุรกิจลงได้หากร้านที่มีลูกจ้างหลายคนเนี่ยก็ต้องขึ้นเงินเดือนทั้งโครงสร้างนะไม่เพียงแค่ค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นค่ะจนอาจจะทำให้กระทบต่อต้นทุนสูงขึ้นนะแล้วก็ไม่ส่งผลดีนั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะข้อมูลจากชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะรายงานบอกว่าช่วงห้าเดือนแรกนะของปีหกเจ็ดเนี่ยร้านอาหารเริ่มทยอยปิดตัวลงไปมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าหากสถานการณ์ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่ายังไม่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะเชื่อว่าปีหกเจ็ดเนี่ยจะมีการปิดตัวร้านอาหารเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะก็เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะซึ่งมีความคิดเห็นเนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยกว่า สองพัน คอมเมนต์นะฮะอาทิเช่นคนไทยมีกินมีใช้ช่วยพ่อมึงแล้วอย่าลืมช่วยคนไทยด้วยนะเราผู้ชอบเข้ามาอ่านเม้นต์นะฮะขอวิธีอยู่รอดในยุคนี้หน่อยค่ะ มีคนตอบว่าบวชครับอันนี้จริงนะไปบวชเลยทีเดียวนะมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันค่ะอีจุดๆๆนะคนที่กูเคยด่าไว้เยอะเนี่ยวันนี้กูกลับมาคิดถึงเขามากที่สุดนะแฮชแท็กขอโทษครับลุงตู่นะขอวิธีอยู่รอดในยุคนี้หน่อยค่ะสู้ๆนะคะทุกคนนะมันไม่ได้มาแบบสุจริตจริงๆจุดประสงค์ที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้นะมาแบบคนที่คนไทยต้องการจริงๆนะผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะบางคนก็บอกว่าวงจรธุรกิจมันสั้นครับนะแห่กันเปิดมันก็ต้องปิดอยู่แล้วแถวระ แถวบ้านเนี่ยร้านหมาล่าห้าร้านปิดไปแล้วสามนะเปิดมาอีกสองแต่เดี๋ยวก็ปิดตลาดมันรับได้แค่นี้แหละนะเปิดแต่ร้านสวยคนมาเช็คอินไม่กี่เดือนก็เบื่อนะที่เปิดเปิดกันอะไปซื้อสำเร็จรูปจากแมคโครมาทำขายทั้งนั้นร้านที่อยู่ได้เนี่ยคือร้านที่เปิดมานานนะเน้นฝีมือไม่ได้เน้นร้านสวยนะไม่ใช่แค่ซึมครับแบบนี้เนี่ยล่มเลยนะเศรษฐกิจเนี่ยนะคะคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะเงียบมากเลยค่ะขายของทุกวันนี้นะเงียบมาสี่วันติดแล้วไม่มีลูกค้าสักโต๊ะอาหารร้านเราอร่อยราคาถูกนะแล้วก็แฮชแท็กโรงรถนะโรจนะสองอยุธยาปีนี้หนักมากนะอันนี้ก็เป็นความเห็นนะคะจากที่มีคนที่ได้สัมผัสกับเศรษฐกิจนะช่วงนี้ก็ ยากนิดหนึ่งนะคะลำบากนิดหนึ่งนะคะอ่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
สองรีวิวร้านดูถูกคนไทยถึงบางอ้อหนุ่มอรรถพรคนไทยหัวใจรักชาติเปิดหน้าซัดให้บทเรียนคนไทยดูถูกคนไทยเจ้าของร้านปรี่ขอโทษหนุ่มขยี้ซ้ำสุดเจ็บจี๊ดโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะไทยโพสต์ได้มีการรายงานหนุ่มและก็ฝ้ายโวยร้านอาหารในพัทยาพนักงานและผู้จัดการดูถูกคนไทยเจ้าของร้านดีอาหารอร่อยร้านสวยแค่ไหนหากเจอพนักงานบริการแย่ก็ทำให้ลูกค้าหายได้โดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นกับหนุ่มอรรถพรทีมากรนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับมากฝีมือที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีการออกมาคอเอาปกป้องสถาบันในช่วงของการชุมนุมม็อบสามนิ้วโดยหนุ่มอรรถพรค่ะได้มีการพาครอบครัวไปทานอาหารที่ร้าน Glass House Boho ซึ่งอยู่ในพัทยาค่ะแต่กลับเจอกับพนักงานและก็ผู้จัดการร้านค่ะที่มีปฏิกิริยาอาการดูถูกคนไทยด้วยกันเองโดยสาวฝ้ายค่ะได้มีการโพสต์ภาพถ่ายระหว่างตนแล้วก็ลูกๆค่ะกำลังทานอาหารแล้วก็มีอุจจาระของแมวอยู่ข้างๆโต๊ะแบบกินไม่ลงร้านก็นิ่งไม่สนก็มีการมาตักให้แค่นั้นแล้วก็ไม่ขอโทษใดๆกินไม่ลงเอาตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านเลยดีกว่าไม่มีการต้อนรับใดๆพร้อมกับบอกว่าแค่เดินมาสภาพไม่สวยไม่ได้แต่งตัวเพราะออกกองไงซึ่งทางด้านของหนุ่มอรรถพรค่ะก็ได้มีการแชร์ข้อความดังกล่าวพร้อมกับมีการยืนยันว่าพนักงานและก็ผู้จัดการร้านนั้นพูดจาไม่สนลูกค้าดูถูกคนไทยจิตใจในการบริการแย่พูดจาไม่แคร์ลูกค้าต้องร้านนี้ครับถ้าเจ้าของร้านเห็นแล้วไม่โอเค inbox มาคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าพนักงานของคุณแย่ยังไงโดยเฉพาะผู้จัดการร้าน Glass House Boho ล่าสุดค่ะทางเจ้าของร้านก็รับทราบแล้วก็มีการติดต่อมาขอโทษแล้วโดยหนุ่มค่ะได้มีการโพสต์อัปเดตว่าเจ้าของร้านได้มีการติดต่อขอโทษสำหรับเรื่องที่พนักงานของร้านมาดูแลความรู้สึกของลูกค้าและมีปฏิกิริยาอาการดูถูกคนไทยด้วยกันเองที่เกิดขึ้นในวันก่อนที่ผมไปถ่ายซีรีส์แถวนั้นข้อความที่ส่งมาเป็นข้อความที่เห็นถึงความจริงใจในการแสดงความรู้สึกผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากคนงานของตนที่ละเลยหน้าที่และมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อมนุษย์ด้วยกันโดยทางเจ้าของร้านค่ะได้มีการติดต่อมาทางคุณฝ้ายภรรยาของหนุ่มซึ่งทางหนุ่มก็บอกว่าไม่ได้ติดใจทางร้านเลยร้านสวยอาหารใช้ได้แต่พนักงานแย่ลงทุนเป็นร้อยล้านอาจจะพังได้เพราะทัศนคติของคนไม่กี่คนทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่นสรุปแล้วไล่แมวออกหรือแค่ตัดเงินเดือนครับ หนุ่มก็เข้ามาตอบว่าไม่ทราบเลยครับพี่ทางร้านเขาคงจะไปประชุมกันเพื่ออบรมพนักงานใหม่ครับแต่แมวไม่เกี่ยวนะครับอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าปรับปรุง เอช อาร์ ด่วนอีกคนก็มีการให้แง่คิดว่าการบริการคือหัวใจของธุรกิจทุกชนิดมีร้านอาหารมากมายที่ยึดถือเรื่องนี้เป็นหลักธุรกิจจึงรุ่งเรืองแม้รสชาติและสถานที่จะเป็นรองโดยหนุ่มอรรถพรค่ะก็มีการเข้าไปตอบว่าจริงครับบางร้านไม่สวยอาหารรสชาติธรรมดาแต่เจ้าของร้านดูแลดี friendly ลูกค้าติดเยอะมากและก็พบว่าปูนริสาพรหมสุภาผู้จัดละครและก็นักแสดงที่เคยไปเป็นลูกค้าร้านนี้ก็มีการเข้าไปยืนยันอีกเสียงว่าเคยไปหลายครั้งมากอาหารอร่อยร้านสวยพนักงานดูเหนื่อยๆไม่กระตือรือร้นเหมือนไม่อยากทำงานทำให้ทางด้านของหนุ่มค่ะมีการเข้าไปตอบว่าถ้าพี่ปูโดนแสดงว่าสงสัยมาตรฐานคนทำงานของเขาเป็นแบบนี้ ซึ่งทางฝ้ายเองค่ะต่อมาก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับมีการระบุว่าขอบคุณคุณอาเจ้าของร้านมากนะคะที่ติดต่อเข้ามาขอโทษเองแสดงความรับผิดชอบและขอโทษอย่างจริงใจฝ้ายเองก็ตามที่พี่หนุ่มบอกนะคะไม่ติดใจอะไรแต่ติดที่พนักงานในวันนั้นฝ้ายเองก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกค้าคนอื่นๆเช่นกันด้วยการดูถูกคนไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนยังไงก็ตามลูกค้าก็คือลูกค้าจะยังไงก็ตามทั้งมารยาทและความสะอาดต่อมาค่ะทางด้านของเจ้าของร้านก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ขอโทษอีกครั้งว่า ขอบพระคุณคุณฝ้ายและคุณหนุ่มมากๆเลยนะครับที่กรุณาให้อภัยและเข้าใจผมขออนุญาตขอโทษอย่างมากๆอีกครั้งในฐานะผู้บังคับบัญชาที่บกพร่องและขอโทษแทนน้องๆพนักงานที่ผิดพลาดมายังครอบครัวของคุณหนุ่มคุณฝ้ายอีกครั้งนะครับสัญญาว่าจะพยายามอย่างยิ่งที่จะปรับปรุงการบริการและอบรมพนักงานทุกคนของเราให้ดีกว่านี้เพื่อจะไม่ทำให้ลูกค้าต้องผิดหวังอีกครับขอบพระคุณครับทั้งนี้ค่ะไม่ได้มีแต่คนในวงการบันเทิงเท่านั้นที่โดนและก็มีการออกมาตำหนิการบริการของพนักงานร้านนี้เพราะขนาดระดับดาราผู้จัดละครยังโดนขนาดนี้คนธรรมดาทั่วไปก็ไม่เหลือค่ะต่างก็โดนเหมือนกันโดยพบว่ารีวิวร้านนี้ใน Google ส่วนใหญ่ค่ะก็จะไปในทิศทางเดียวกันเรื่องอาหารบรรยากาศส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแต่เรื่องของการบริการค่ะมักจะให้คะแนนที่น้อยที่สุดอย่างรีวิวนี้ให้อาหารแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเต็มหมดเลยส่วนการบริการนั้นให้แค่สี่ค่ะพร้อมกับระบุว่า service ช้า สิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานไม่ได้บริการมากมายรับออเดอร์จบก็จบกันอีกรีวิวค่ะให้คะแนนบริการแค่สองพร้อมกับบอกว่าเพราะพนักงานบริการไม่ดีเลยเรายกมือจะสั่งอาหารเดินผ่านไปผ่านมา สามสี่ คนไม่มีใครมาต้องให้วีนตะโกนเรียกตอนมารับออเดอร์ก็หน้าตาไม่รับแขกแถมตอนกินมีแมลงสาบวิ่งออกมาจากใต้เก้าอี้ด้วยค่ะแล้วก็มีการลงภาพแมลงสาบตัวนั้นส่วนอีกรีวิวค่ะก็เรียกว่าหนักสุดให้คะแนนบริการหนึ่ง แล้วก็มีการให้เหตุผลว่าประสบการณ์ตรงจากการได้ชำระเงินเรียบร้อย มีพนักงานวิ่งไปที่รถแจ้งว่าเราไม่ได้ชำระเงินค่าอาหารต่อหน้าลูกค้าคนอื่น เมื่อได้มีการโชว์บิลค่าอาหารและใบเสร็จรับเงินที่ได้รับจากการสแกน ก็กล่าวคำว่าขอโทษ พร้อมกับมีการซัดเจ็บว่าถ้าคิดตั้งใจจะมาแล้ว เดินเข้าร้านมาสั่งก็แสดงว่ามีตังจ่ายแน่นอนค่ะ ดูถูกลูกค้าแบบนี้ไม่ควรเลยนะคะ ร้านอาหารก็มีระบบบัญชีก็เช็คได้ค่ะ ว่าชำระแล้วหรือยัง เช็คก่อนค่อยมากล่าวหานะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนบางส่วนค่ะ ที่มีคนเข้าไปรีวิวการบริการของร้านนี้ในช่วงระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็สะท้อนว่าพนักงานร้านดังกล่าวค่ะ เป็นแบบนี้มานานแล้ว ก่อนที่หนุ่มอรรถพรจะออกมาแฉ จนเจ้าของร้านค่ะต้องมีการออกมาขอโทษ ซึ่งก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ดาราคนดังออกมาแฉ เรื่องการบริการที่แย่และก็ดูถูกคนไทย จะยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ และจะได้รับการปรับปรุงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเบียร์สวรักษ์จาก เดอะคริติก ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะเรียกว่าแถลงการณ์นะกับแฟนเพจทิศทางไทยทุกคนนะคะซึ่งใครนะที่ได้ติดตามคอนเทนต์จาก เดอะคริติก นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็มีข้อขัดข้องนิดหน่อยนะคะก็จะย้ายทำการย้ายจากเพจสถาบันทิศทางไทยช่องที่คุณผู้ชมกำลังรับฟังเนี่ยนะคะไปที่ช่องสถาบันทิศทางไทยนะที่มีผู้ติดตาม สามหมื่น คนนะคะซึ่งใครที่ติดตามแล้วก็สงสัยนะว่า เดอะคริติก หายไปไหนนะคะซึ่งเรายังไม่ได้หายไปไหนนะคะไปรับชมได้ที่ช่องสถาบันทิศทางไทยนะย้ำว่าผู้ติดตามนะ สามหมื่น คนนะซึ่งเราก็จะได้ฟังเนื้อหานะคะจากเพจ เดอะคริติก ได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมรีบไปตามกัน อย่าพลาด